กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะช่วงนี้นะฮะป่วยกันบ่อยนะฮะ
ครับ
โดยเฉพาะคนกรุงเทพมหานครนะฮะ
อืม
รบกวนเชิญทานนี่เลยนะคะ เอ็น เค นะคะ
เชิญทานเลยนะ
เชิญทานนะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะฮะมีพลูคาวแล้วก็เคอร์ซิตินนะครับบำรุงสุขภาพของคุณให้แข็งแรงไม่ใช่ยาแต่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะรายละเอียดโทรหา
ครับ
call center ของเราค่ะวันนี้มาพร้อมโปรด้วยค่ะ
อ่า ครับวันนี้หนึ่งกล่องหกสิบเม็ดด้วยกันนะครับทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดครับหนึ่งกล่องทานได้หนึ่งเดือนครับกล่องละ สองพันห้าร้อย บาทแต่วันนี้ถ้าคุณซื้อสองกล่องราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับสนใจโทรเลยครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยจ้านะครับ
นะนะคะมากันต่อค่ะ
มาแม่หมอเกมนะฮะมิสแกรนด์สุรินทร์ปีก่อนนะครับตอนนี้มาร่วมสร้างความปังให้กับมิสแกรนด์สระบุรีนั่นเองนะฮะสระบุรีมาแน่คำนี้ครับงานนี้ล่าสุดคุณมอร์ฟีน พี ดี มิสแกรนด์สระบุรีมา confirm ด้วยตัวเองเลยว่านะฮะทางด้านของเกมสปอร์ลัสเองครับมิสแกรนด์สุรินทร์ สองพันยี่สิบสอง
อ๋อน้องคนนี
เออ้ที่ทำเป็นเหมือนแม่หมอมีอะไรเงี้ยเออตอนนั้นที่เป็น
เล่นเป็นช้างเล่นเป็นแม่หมอ
ใช่นะครับก็จะรับหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนและการเดินรวมถึง performance ต่างๆครับให้กับสาวนะครับวานเนสซ่าเวงส์นะฮะมิสแกรนด์สระบุรี สองพันยี่สิบสาม ครับเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเก็บตัวทำกิจกรรม
อ๋อ
แล้วก็การประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ในเดือนเมษายนนี้นะฮะ
เออ
ด้านชาวเน็ตบอกว่าเอาล่ะตำนานนางปาดเฉิดฉายสุดๆมาแล้วจ้านะครับอ่ะงานนี้ครับด้านชาวเน็ตนะคุณแม่
ค่ะ
บอกว่าตำนานนางปาดเฉิดฉายสุดๆตัวแม่มาแล้วนะครับบางคนบอกควีนเว้งเนี่ยเตรียมรับถ่ายทอดตะขาบจากแม่หมอเลยความปังที่แท้ทรูนะฮะบางคนบอกว่าสระบุรีเนี่ยผู้รวบรวมตัวตึง <laughs> ทั้งประเทศเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่า พี ดี มอร์ฟีนบอกว่าจัดหนักจัดเต็มยังไงก็ต้องได้อย่างแน่นอนนะฮะเออนี่นะครับตำนาน
ค่ะ คนนี้เก่ง
สร้างเขาเรียกว่าตำนานนางปาด
จ่ายร้อยเล่นล้าน
เออ
ตำนานจ่ายร้อยเล่นล้านเข้าเข้ารอบด้วยนี่ใช่ไหม
ครับก็ตำนานนางปาดเลยอ่ะเขาว่าเป็นนางปาดเลย
เออเข้ารอบเข้ารอบเลยเพราะว่าเขาขโมยซีน
อืม
เขาออกมาแล้วคนอยากจะดูเขาแล้วก็ชอบตรงที่ว่าเขาแต่งเป็นช้าง
อืม
โอ้แล้วเล่นดีมากเด็กคนนี้พี่ต่อไปดูมันนะคะ
ครับ
เล่นเก่งมากนะคะแล้วช้างโชงนี่โอ้เดี๋ยวนี้เด็กมันเก่งเนาะ
มาดูสมจริงไหม
คือดูช้างมันเหมือนของจริงอยู่แล้วล่ะแต่ว่า
อ่า
acting ของน้องที่เขาใส่เข้าไปอ่ะ
ส่งถึงคนดู
มันส่งแล้วมันสนุกไง
อืม
เพราะมิสแกรนด์เขาขายสนุกอยู่แล้วไง มันสนุกแล้วมันไม่ได้ช้างที่มาเดินอุ้ยอ้ายไงมันเป็นช้างที่แบบว่า
อืม
ช้างศึกอะไรอย่างนี้ไงเออืช้างสนุกอ่ะ
อ ม
แล้วก็ตอนออกมาเป็นแม่หมงแม่หมอเวลาเรานึกถึงสุรินทร์ใช่ไหมเราก็จะนึกถึงแม่หมอเขมรใช่ไหม
อืม
เขาก็เล่นออกมาได้ดี
อืม
ก็ถือว่าเก่งค่ะเด็กคนนี้เก่ง
อืม ครับ
inner มาเต็มร้อย
อ่าเดี๋ยวต้องรอดูกันว่ามิสแกรนด์สระบุรีที่จะเข้าเวเวมิสแกรนด์ไทยแลนด์ใหญ่เนี่ยนะครับจะเป็นยังไงนะครับผลิตผลจาก
นะคะ ค่ะ
พี ดี มอร์ฟีนั่นเองนะครับ
มอฟฟินนะคะ
เออนะครับเอาไปดูควีนเบลล่าดีกว่าครับตอนนี้แตกแล้วเรียบร้อยยอดผู้ติดตามทะลุหนึ่งล้านแล้วจ้า นี่ครับ Queen Isabella Miss Grand International ล่าสุดของเราไงคุณแม่นะครับ
ค่ะ
ปังไม่ไหวสำหรับ Isabella ครับ เรียกได้ว่าในช่วงนี้มีงานติดกันอีกคนหนึ่ง แล้วก็โอ้โหงานเยอะนับวันนับวันนะยิ่งดังยิ่งดังน่ารัก friendly ของเธอเลยนะฮะผู้ติดตามทะลุไป หนึ่ง ล้านแล้วจ้าเหล่าแฟนนางงามก็ต่างร่วมยินดีกันล้นหลามเลยทีเดียวนะครับนี่
ค่ะนะคะ
บางคนบอกว่าโอ้ยอิซาเบลล่า
คนไหนคือควีนเบลล่า
อ่ะเดี๋ยวเปิดสิอ่ะเปิดภาพควีนเบลล่าคนกลางไง
คนกลางนะคะคนกลาง
คนกลางที่ชูนิ้วอะ number one น่ะ
อ๋อนั่นคืออ๋อนี่ไงเสื้อลายใช่ไหม
นี่ไงเนี่ย เสื้อลาย
เสื้อลายที่ไม่ได้คาดผมนะ
ไม่ใช่ที่ไม่ใช่เอามือไว้บนหัวน่ะเออ
อ๋อนั่นคือควีนเบลบ้าแล้วก็
อิซาเบลล่า
นี่คืออีวาน
อ๋ออีวานที่เป็น
ชายแท้ มีเมีย
มีลูก
ไม่ลูกไม่มีมีแต่เมียมีแต่เมีย
มีเมียเมีย เออ
อืมนะคะ อีวานชายแท้นะคะเออเออนะคะ
เออ นะฮะ ระหว่างอีวานกับอิซาเบลล่าใครหน้าใครฉ่ำกว่ากัน
อุ๊ยอย่า อย่าเทียบเอาเอาภาพขึ้นหน่อยสิรันเอาภาพขึ้นหน่อย
อย่าเทียบนะ อืม
มึงดูยังไงก็รู้ว่าอีวานฆ่า
เออ
อิซาเบลล่าเลยมาสู้อีวาน
ควีนเบลคือพับก่อน
โอ้สู้ไม่ได้มึงดูฟันนะมึงดูปากมึงดูคางมึงดูสายตามึงดูคิ้ว
แย่ เออ เออ เออ
มึงดูโครงหน้า
เป็นยังไง
ฆ่าฆ่าได้ฆ่า
แต่หน้าเขาไม่ได้ทำนะ
อีวานไม่เคยทำหน้า
ฟันทำไหม
ไม่ได้ทำ
คางทำไหม
ไม่ได้ทำ
ตาทำไหม
ไม่ได้ทำ
จมูกล่ะ
ไม่ได้ทำ
ธรรมชาติหมด
หมอทำ
<laughs>
ชอบมากเวลามา
เออ
นางมาเมืองไทยนางสวัสดีกระเทยกระเท
เออ
ยเราพูดถึงกระเทยนาง
เออ
อินแขกอินโดมันรู้นะว่ากระเทยแปลว่าอะไรอ่ะเออ
อืม อืม
แขกอินโดเขารู้นะ สวัสดีกระเทยกระเทยไทยกระเท
อืม
ยเออ คำว่ากระเทยเนี่ยนะคะ คนจีนก็รู้จักแขกรู้จักกันทั่วโลกเลยว่ากระเทยแปลว่าอะไรเออเขาไม่รู้จักนะคะว่าอะไรนะสาวประเภทสองเขาไม่รู้จักนะคะถ้ามาเมืองไทยต้องกระเทยเออ
เออภาษาไทยแล้วนะ อืม พอรู้แล้วว่ากระเทยนี่เป็น ladyboy แน่นอน
ไม่ใช่กระเทยคือสิ่งมหัศจรรย์กระเทยคือของสวยงาม
อะไรอ่ะ อ๋อ ครับ
กระเทยคือเป็นผู้ชายที่สวยกว่าผู้หญิง
ถูกต้อง in Thailand นะ
อืม เท่านั้นประเทศอื่นสู้ไม่ได้ประเทศไทยเท่านั้นที่กระเทยสวยที่สุดในโลก
เท่านั้นนะ เจอ ก็สวยจริงเราไปมองกันอย่างเช่นแบบอินเดียเงี้ย ใช่ไหม
กูเห็นมันโดนกระทืบ กระเทยอินเดียต้องสารมากเลยนะ
เออ
โดนลากลงจากสามล้อโดนมากระทืบน่ะ
เออ
ผู้ชายก็เฮี้ยเฮี้ยนะไปกระทืบกระเทยเขาเขาอุตส่าห์แต่งหญิงขนาดนั้นไปถอดวิกเขาออก
เออ เออ
ทำร้ายเขาฉีกสาหลีเขา
เออ
เฮี้ยมากมันบาปมากนักเหรอ
อืม มัน
มันผิดหลักศาสนาเหรอ
อืมถ้าอินเดียไม่รู้แต่ว่าถ้าในบังกลาเทศเองอ่ะกลุ่มชนกลุ่มนี้เขาได้รับการยอมรับจากรัฐบาลแล้วแต่ก็ไม่ได้ คือแม่ใช่ไหมว่าบัตรประชาชนน่ะเขาจะเปลี่ยนเป็นตัว X นะถ้าบังกลาเทศนะ
X ก็คือ X ไฟล์
ไม่ X คือบัตรประชาชนที่
แฟ้มลับคดีพิศวง
ไม่ใช่นะฮะ
<laughs> คือไม่มีระบุอะไรทั้งสิ้นอีตัวนี้เป็น
บอก
X ไฟล์
เพราะว่าวันนั้นไปดู
แฟ้มที่ปิดไม่ได้
ขอไปดูสารคดีของพี่นี่ไงพี่กรุณา
ที่อะไรอ่ะ อ๋อบัวคำศรี
เออเขาไปบังกลาเทศแล้วเขาไปทำเกี่ยวกับเรื่องของแต่ประเทศบังกลาเทศนะไม่ใช่อินเดียนะ
อืมอืมอืม
เป็นแบบกระเทยที่อยู่ที่นู่นไงแล้วก็
อืม
ที่นู่นอ่ะเขาบอกว่ากระเทยเป็นสิ่งที่อาจจะถูกกดขี่ก็จริงแต่ เยอะระหว่างนั้นก็คนก็กลัวด้วยเช่นถ้ากระ
ให้ไปทวงหนี้ไง
เออแบบกระเทยสาบอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะแล้วก็ถ้าเด็ก
อ๋อไม่ต้องกระเทยที่บังกลาเทศ
ไม่ใช่มันจะเป็น
กระเทยเมืองไทยสาบก็ไม่ได้ก็เยี่ยหมดค่ะ
<laughs> แล้วก็ถ้าเด็กแรกเกิดมากระเทยเหล่านี้ต้องไปทำพิธี
ทำอะไรคะ
ก็ทำพิธีต้อนรับเอออะไรอย่างเงี้ยแบบว่าคือแบบจำเป็นต้องใช้แต่ในมุมกลับกันก็คือเหมือนว่ายังถูกกดขี่อยู่เป็นสิ่งที่แบบว่าไม่ไม่ไม่ได้เชิดหน้าชูตาแต่ในบัตรประชาชนเปลี่ยนแล้วนะจ๊ะไม่ได้เป็นนายนะจ๊ะหรือไม่ได้เป็นนางสาวแต่เป็นตัว
อวยพ ร เป็น
X ไม่ได้เป็นมิส
กูว่า กูว่าเป็นนายดีกว่า X
เป็นตัว X
อีห่ามึงก็เป็นมนุษย์กลายพันธุ์นะมึง X X Men นะมึงมนุษย์กลายพันธุ์นะมึง
ไม่ใช่ อันนี้ที่บังกลาเทศแต่ว่าที่อินเดียไม่ทราบ
ไม่เอาอ่ะ
แต่จะทรงเหมือนกันบังกลาเทศกับอินเดียคือกระเทยทรงเหมือนกัน
อ๋อก็มาติดกันไง
เออ
แล้วโดนทำร้ายอ่ะบาง
รู้แต่ที่นี่ไม่โดนทำลายนะที่นี่
มันไม่โดนทำร้ายเพราะมันอยู่เป็นกลุ่มไงที่อินเดียมันมากันตัวเดียวๆไงแล้วมันนั่งสำล้อ
เป็นหมู่บ้านเลย
<laughs> มันโดนลากลงไปเตะอ่ะกูนั่งดูอยู่อ่ะ
เออ
กูว่าทำไมประเทศมันโหดอย่างนี้วะ
เออ
เราเป็นกระเทยบ้านเราสิโอ้โหไปทำร้ายอย่างนั้นแล้วไม่ถึงห้านาทีมันเอาพักพวกมาต่อยกลับเลยแล้วกระเทยบ้านเรากระเทยบ้านเราโหดกว่านะคะ
อืม อืม เออ กระเทยบ้านเราเป็นนักมวยเออ
กระเทยเมืองไทยเนี่ยนะได้โอกาสดีกว่ากระเทยทั่วโลกนะคะหนึ่งเราสวยกว่าสองเรามีการศึกษาที่เยอะมาก
ครับ ใช่ ใช่
แล้วก็กระเทยหลายคนรวย
อืม
แล้วก็มีงานการที่ดีทำ
ครับ
นะคะแล้วก็ เป็นกระเทยที่เขาเรียกว่าเป็นเจ้าของกิจการก็เยอะ
อืม
นะคะ เป็นโชคดีค่ะกระเทยบ้านเราถือว่าโชคดีมากนะคะแล้วบางกระเทยบางคนเกิดในลูกของมหาเศรษฐี
ครับอืม
กระเทยบางคนเกิดมาจนก็จริงแต่เขาถีบตัวเองจนรวย
อืม ได้
มันเยอะแยะนะคะอืม
ครับ อ่ะนี่ดีกว่าครับจากมิสแกรนด์อินเตอร์ครับไปดูมิสยูนิเวิร์สบ้างดีกว่าครับกับอาร์บอนนี่ครับนำทีมสาวงามร่วมกิจกรรมเพื่อสังคมที่ประเทศมาเลเซียนะครับ
ค่ะ
ภารกิจจักรวาลเอเชียทัวร์ของสามสาวงามมิสยูนิเวิร์สสองพันยี่สิบสองครับอาร์บอนนี่นะครับมิสยูนิเวิร์สสองพันยี่สิบสองแล้วก็ทางด้านของนะครับอันเดรอีนาครับรองอันดับสองและก็รวมถึงกราเบลล่าเองนะครับที่เป็น top ห้ามิสยูนิเวิร์สเนี่ยจากคูราซาวเองเดินทางไปร่วมทำภารกิจที่ประเทศมาเลเซียเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมภารกิจแรกของเราสาวงามเริ่มต้นด้วยกิจกรรมเพื่อสังคมก่อนเลยจ้า
ค่ะ
โดยก็เยี่ยมเด็กๆนะจ๊ะที่สมาคมผู้พิการทางสายตาของมาเลเซียนะฮะเราสาวงามก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นครับทั้งยังได้พูดคุยแล้วก็ร่วมกิจกรรมอย่างเป็นกันเองโดยเด็กๆเนี่ยเล่นเปียโนนะครับเพื่อต้อนรับสาวๆด้วยนะครับหลังทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็
ค่ะ
ต่อมาในคณะมิสยูนิเวิร์สก็ยังมอบเงินนะครับช่วยเหลือสมาคมผู้พิการทางสายตารวมและจำนวน หกหมื่น บาทนะครับภารกิจจักรวาลก็ยังไม่จบครับสามสาวงามยังมีเดินทางไปที่ประเทศอินโดและก็เวียดนามต่อไป
ค่ะ
นับเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจจักรวาล เอ็ม ยู สองพันยี่สิบสอง ทัวร์จริงๆนะครับเอเชียทัวร์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้อ่ะเมื่อกี้นี้เราเป็นอิซาเบลล่าไปแล้วนะครับเรามาดูทางด้านของควีนอ่ะไม่ใช่ควีนซีอาร์บานีนะครับมิสยูนิเวิร์สคนล่าสุดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยยอดผู้ติดตามของอาร์บานีก็อยู่ประมาณ หกแสนกว่าๆเกือบ เจ็ดแสนแล้ว
อืม
นะฮะ
นะคะอืม
ก็เป็นสองฝั่งสองฝั่งนะครับที่เรามาดูกันว่าแต่ละคนทำอะไรกันบ้าง
ตอนเขามาพี่ยังอยู่ต่างประเทศอยู่เลยเลยไม่ได้ติดตามน้องเขา
อืม ครับ
อืม ดีค่ะเพราะว่าตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มันเป็นตลาดใหม่ค่ะ
ครับ
ตลาดที่อื่นมันตะวันตกดินหมดแล้วมันเหลือแค่สี่ห้าประเทศนั้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มันยังขายได้ค่ะ
อืม อืม
เพราะคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยัง ยังชอบดูนางงาม
อืม
ยังชอบดูนางงามอยู่นะคะ
อืม
มันมาโผล่ที่นี่ตะวันมาขึ้นที่นี่แต่ตกที่นู่นที่อเมริกา
ครับ ไม่เป็นไรตอนนี้เรากำลังรุ่งเรือง
รุ่งเรือง
แล้วแล้วก็เราก็ประเทศไทยได้เป็นสองเจ้าของสองเวทีเลย
สองเวทีนะคะเป็นคนไทยเป็นคนไทยนะคะ
อ่าก็จะ ใช่แล้ว เป็น เอ็น ดี เขาเรียกว่า เอ็น ดี ใช่ไหม
เป็นเจ้าของเป็นประธาน
เป็นเจ้าเออเป็นเจ้าของเลยได้เป็น organize เลยใช่ organization เลยเออเป็นประธานยิ่งใหญ่สุดนะฮะ
เป็นประธานเลยค่ะ นะคะอ่ะนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ
พักเบรกก่อน
เอ็น เค นะคะมีกูคาวแล้วก็เพอร์ซิตินนะคะบำรุงสุขภาพของคุณให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะรายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมกับ
อืม
call center วันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
หนึ่งกล่องนะครับมีหกสิบเม็ดด้วยกันนะคุณผู้ชมครับทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดครับหนึ่งกล่องทานได้หนึ่งเดือนกล่องละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นซื้อสองกล่องราคาเหลือเพียงแค่ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะจ๊ะสนใจโทรเลยครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ครับหรือที่แหล่สุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยจ้า
พักสักครู่ค่ะ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ